สวัสดีครับเพื่อนครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับ มีเรื่องมาเล่าแล้วเพื่อน พอดีมันมีน้องผมอ่ะที่เขา ติดตามผมอยู่นะ ตามมานานแล้วเวลาผมทำข่าวนู่นข่าวนี่เล่าข่าวนู่นมันก็ตามตลอด มันก็ inbox มาถาม ไม่ได้โทรนะ inbox มาพี่ ผม อยากบริจาคร่างกาย ทำไง แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งมันกินเหล้าเยอะนี่มันชอบกินเหล้า ก็เลยบอกให้น้อยๆหน่อยเว้ยเหล้ายาปลาปิ้ง กินแล้วมันทำลายสุขภาพนะเลิกได้ก็เลิกซะ อย่างพี่อ่ะโหสมัยก่อนแม่ง ตกเย็นมาเอาละ หาอะไรเย็นๆกินแล้วต้องกินเหล้ากินอะไรไม่ได้ติดนะแต่มันก็มันเหงาอ่ะอยากกินตอนเย็นๆแดดร่มลมตกเนี่ย แต่พอเราอายุมากกินไปมันก็ไม่มีประโยชน์ไหนเสียเงินเสียทอง สุขภาพก็ไม่ดีแล้วก็เลยเลิกก็เลิกเลย เลิกทิ้งไปเลยไม่กินเลย ก็เลยบอกมันให้ คือ ถึงเลิกไม่ได้ก็เพลาๆหน่อยแล้วกันจะได้แข็งแรงจะได้ เดี๋ยวก็ไม่สบายนะเดี๋ยวตับแข็งไตห่าก่อนมันบอก พี่ผมอยากบริจาคว่าก็เลยเล่าให้มันฟังว่า ตอนนี้ครับเพื่อนการบริจาคร่างกายนี้ง่ายมาก เข้าไปในเว็บไซต์เลยเว็บไซต์ของสภากาชาดนะไปกรอกปุ๊บเรียบร้อยจบ ทั้งบริจาคอวัยวะหรือบริจาคร่างกายนะ เราต้องอายุครบ20 ปีขึ้นไปบรรลุนิติภาวะนะฮะแต่ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยต้องให้ พ่อแม่ผู้ปกครองนี้รับทราบด้วยนะฮะแต่เป็นเด็กๆนะ แต่ถ้าเป็นอายุ20 ปีขึ้นไปบริจาคได้นะครับทันทีอย่างผมก็บริจาคทางเว็บไซต์นะ พิมพ์เข้าไปปุ๊บกรอกข้อมูลปุ๊บ เรียบร้อย เขาก็จะส่งบัตรมาบริจาคร่างกายใบหนึ่ง บริจาคอวัยวะอีกใบหนึ่งเป็น2ใบนะครับ จะมีเบอร์ number ให้แล้วก็มีเบอร์ติดต่อเราเป็นอะไรไปสมมติ เขาเจอบัตรเราในกระเป๋านะ โทรไปสภากาชาด1666ปุ๊บเขาก็จะมารับร่างกายเรา ไปตามจุดประสงค์ของเรานะมีสิทธิพิเศษเยอะฮะอย่างที่โรงพยาบาล ต่างๆถ้าเราระบุโรงพยาบาลนะอย่างไปโรงพยาบาลสารคามโรงพยาบาลประจำจังหวัดอะไรเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิพิเศษให้นะฮะ มีการลดหย่อนค่ารักษาพยาบาลนะฮะ มีการ ลดถึง 50% ห้องพิเศษ ค่าอาหารนู่นนี่นั่นคือ ทางโรงพยาบาลเขาก็จะมีบัตร VIP ให้นะฮะ โรงพยาบาลที่เราระบุว่าบริจาคโรงพยาบาลนี้นะอันนี้ที่ผมไปค้นมาดูให้นะครับ เป็น เป็นระดับ VIP วันเถอะเพราะว่าเรา มอบร่างกายให้โรงพยาบาลเขาใช่ไหมนะเขาก็ต้องดูแลเราประมาณนี้แล้วก็ แต่สภากาชาดนี่เขาก็จะตรวจ ร่างกายให้ ฟรีต่อปีนะปีละครั้งหนึ่งตรวจร่างกายนู่นนี่นั่น นะครับ มีสิทธิพิเศษนะฮะมีสิทธิพิเศษอยู่นะ แต่โรงพยาบาลก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบริจาคร่างกายหรืออวัยวะเนี่ย อายุ ไม่เกิน65ปีฮะ ไม่ควรเกิน60ปีอะนะไม่ควรเกิน60ปีแต่บางโรงพยาบาลเขาก็ กำหนดว่าไม่เกิน65ปีบริจาคได้นะประมาณนั้น บางคนก็บริจาคมาตั้งนานอย่างท่านหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านบริจาคตั้งแต่ท่านยังอายุไม่เยอะนะท่านบริจาคทำพินัยกรรมไว้นานนะ กูตายมันก็ตอนนี้ ร่างกายท่านก็อยู่มหาลัยขอนแก่นนะหลวงพ่อคูณนะโอ้ ผมศรัทธาท่านมากเลย ท่านวางแผนไว้เลยว่า กูตายแล้วมึงไม่ต้องเอาร่างกายกูอะไปใส่โลงแก้วไปทำมาหาแดก คือท่านบริจาคตั้งแต่ท่าน อายุยังไม่เยอะฮะยังมีสติสัมปชัญญะคือท่านวางแผนไว้เลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำพินัยกรรมไว้นะป่านนี้ต้องอยู่โลงแก้วโอ้โหแห่นางแมวแล้ว เอาไปทำมาหากินอีกไม่ได้ว่ากล่าวหานะ อย่างเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะ ลูกศิษย์เอามาทำมาหากินอย่างนั้นนะอยู่ในโลงแก้วโอ้โหบริจาคกันโอ้โห นะไม่อยากจะเล่าก็แล้วแต่ละกันใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะฮะ ก็เลยเล่าให้น้องมันฟังว่าโอเค ถ้ามึงมั่นใจ มีจิตศรัทธาจะบริจาคยิมก็เข้าไปในเว็บสภากาชาดจบเลยไม่ต้องอะไรมากเขาจัดการให้หมดนะครับ อย่างผมนี่ก็ ตอนแรกก็กลัวอยู่ กลัวว่าเฮ้ยบริจาคไปแล้วชาติหน้า จะครบ32หรือเปล่า อย่าไปกลัวฮะ ฟัง น้องแพรรี่อดีตมหาไพวันพูดแล้วนะหลายๆท่านพูดมันไม่เกี่ยวหรอก ร่างกายเรามันแค่เป็นร่างกายตายก็เผาทิ้งไปสูญสลายไป ไม่มีความหมายเลยนะฮะ เราเอามาทำประโยชน์กับคน ที่อยู่ด้านหลังดีกว่านะฮะดีกว่าเผาทิ้งอ่ะเสียดายของนะฮะ อย่าไปนึกว่าเฮ้ย ตายไปกูจะ หายเปล่าว่าแบบอวัยวะหายไปหรือเปล่าเขาเอา ตับไตไส้พุงไปทำประโยชน์อย่างผมบริจาคอวัยวะเนี่ยเขาเอาตับสมมติตับดีอยู่เอาไปใช้งานเนี่ย ชาติหน้ากูจะมีตับเปล่าเดี๋ยวตับหายไป ไม่จริงก็เอาตาไปทำ ไปใช้เนี่ยชาติหน้ากูจะตาบอดหรือเปล่าไม่จริงฮะไม่เกี่ยวเลยไอ้เหี้ยมึงตายไปเขาเผาก็เผาทิ้งไปใช่ไหม สูญสลายไหมล่ะ นั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่บอกเพื่อนทำบุญครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิตเรานะก็ใครสนใจก็เข้าไปในเว็บไซต์สภากาชาดก็แล้วกันนะบริจาค เพื่อเป็นประโยชน์ให้คนรุ่นหลังนะฮะคนรุ่นหลัง ตายไปเขาก็กราบไหว้นะเป็นอาจารย์ใหญ่นี่ผมก็กราบไหว้เนี่ยอาจารย์ใหญ่ <laughs> เนี่ย เห็นไหม ไม่ต้องพกบัตรเลยสักเลยปุ๊บเขาก็โทรเลยปุ๊บ111666โทรไปทันทีปุ๊บมารับจบ ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานนะสบายๆนะฮะ ก็เก็บมาเล่าครับไม่ได้ว่า ตัวเองเป็นคนดีหรอกคนเรามีดีมีชั่วทุกคนนะผมมาสมัยก่อนคนเหี้ยเลยบอกให้ แต่ว่าตอนนี้ เราก็คิดว่าเป็นคนดีนะคนดี คิดดีทำดีครับคิดดีทำดี อย่าไปคิดลบแล้วก็อย่าเอาเรื่องคนอื่นมาหนักหัวเรานะฮะ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ดูแลครอบครัวดีๆกันแล้วกันนะครับ ก็มีอะไรก็จะเล่าข่าวให้เพื่อนฟังอย่างนี้ฮะอย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันสวัสดีครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ ใครอยากบริจาคร่างกายอวัยวะเหมือนผมก็เข้าไปในเว็บไซต์นะฮะเข้าไปในเว็บสภากาชาดนะฮะ ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ครับสวัสดีครับ เราจะได้เป็นพวกเดียวกันครับ จัดไปครับ